ครับ สวัสดีครับ <coughs> ขออภัยครูตั้งนะครับ จาก YouTube ช่อง Tungjaisorn นะครับ หรือว่าถ้าดูในเว็บไซต์ก็คือ www.tungjaiteach.com นะครับ ที่เขียนข้างล่างได้เลยนะครับ โอเค นี่ติวคณิตศาสตร์โอเน็ตของป.6 นี่เรื่องที่ 3 แล้ว ในเรื่องเรขาคณิต มากัน จบเรื่องนี้นี่เกินครึ่งทางนะครับนะอีกนิดนึงครับ ไปครับ ไปต่อกันเลยนะเรขาคณิตก็จริงๆแล้ว ที่ต้องเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเยอะไป เพราะตั้งขอบอกเฉพาะ เรื่องที่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็พอรู้อยู่นะสามเหลี่ยม มุมแหลม9มุมทุกมุมขนาดน้อยกว่า90องศา ก็คือไม่มีมุมไหนเกิน90องศาเลย สามเหลี่ยมมุมฉากรูปมันจะหล่นไปก็คือมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก และสามเหลี่ยมมุมป้านก็คือมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมป้านนะครับนะเช่นถ้าตามความยาวด้านก็จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่าหน้าจั่วแล้วก็ด้านไม่เท่านะครับพื้นที่สามเหลี่ยมก็ง่ายๆครับ1/2คูณฐานคูณสูงนะครับนะแต่ต้องไม่ลืมว่าส่วนสูงเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้มีมุมเส้นที่ตั้งฉากเนี่ยก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดตั้งฉากมาตรงนี้นะครับ นี่คือสูงนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรเนาะอันนี้เขาบอกว่าสามเหลี่ยมมีฐานยาว8เมตร สูง5เมตร พื้นที่ก็1/2คูณฐานคูณสูงหรือสูงคูณฐานได้หมดเลยนะครับ ตัด8เหลือ4 5 4 20ครับนะไม่มีอะไรเลย สี่เหลี่ยมก็คล้ายๆกันเนาะมีจัตุรัสรู้จักอยู่แล้วเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านขนานนะครับนะขนมเปียกปูนข้างหมูรูปว่าวนะครับนะดูสมบัติบ้างสมบัตินี้ก็เยอะหน่อยนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันและตัดกันเป็นมุมฉากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเส้นทแยงมุมจะเท่ากันนะแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ตัดกันเป็นมุมฉากนะครับอันนี้ก็ใหญ่กว่าเป็นมุมป้านและเป็นมุมแหลมอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่มุมตรงข้ามน่าจะเท่ากันเนาะอันนี้ครูพยายามลากนะครับไม่ค่อยตรง แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นมุมฉากนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นมุมอะไรเลยแต่ว่าและไม่ได้ยาวเท่ากันด้วยแต่ว่าเขาจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ เราก็จะพบว่าเนี่ยด้านเนี้ยเส้นที่ลากทีหลังเนี่ยน่าจะเป็นเส้นที่สั้นกว่านะครับ ขนมต่อไปขนมเปียกปูนกับรูปเบ้าเนี่ยเส้นทแยงมุมเขาจะตัดกันเป็นมุมฉากนะพอดีเลี้ยวหลบรูปตัวเองนิดนึงนะตรงนี้เป็นมุมฉากแล้วก็ถ้ารูปเบ้าจริงๆตรงนี้เขาลากมาเขาจะแบ่งครึ่งด้วยนะดูสักนิดนึงนะครับเขาจะแบ่งเป็นมุมฉากแล้วก็เขาจะแบ่งครึ่งเส้นนี้เท่ากันด้วยขนมเปียกปูน ก็ตัดกันเป็นมุมฉากเหมือนกันนะครับ ขนมเปียกปูนก็จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ อ้าวไปต่อครับ พื้นที่ก็ ถ้าจัตุรัสก็ด้านคูณด้านผืนผ้ากว้างคูณยาวนะครับสี่เหลี่ยมหน้าขนานก็เป็นฐานคูณสูงนะ ขนมเปียกปูนก็ฐานคูณสูงเหมือนกันนะครับคางหมู1/2คือคูณกับผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือเส้นนี้ เนี่ยด้านคู่ขนาน เอาความยาวตรงเนี้ย มาบวกกันแล้วไปคูณกับความสูงความสูงก็จะเป็นตรงนี้ นะครับนะ นี่1/2คูณกับผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือเส้นตรงนี้ นะครับ สี่เหลี่ยมบันไดก็จะมีเรื่องของเส้นกิ่งเส้นกิ่งก็คือถ้าครูลองลากมาอย่างเงี้ย แล้วต้องลากจากจุดแบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองรูปแล้วก็ ลากจุดมาเป็น เส้นตั้งฉากจริงๆสิ่งที่เขาทำก็คือเอาพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปมาบวกกันแหละนะครับนะ1/2คูณเส้นทแยงมุมแล้วก็ผลบวกของเส้นกิ่งไอ้ตรงเนี้ยเรียกเส้นกิ่งครับ จริงต้องเขียนลูกศรไปอย่างนี้สิ โอเคนะครับนะผลบวกของมุมภายในสี่เหลี่ยมรวมกันได้360องศานะครับถ้ารูปสามเหลี่ยมเมื่อกี้จะรวมกันได้180องศาเนาะ อ้าวมาดูเลย ขอทานน้ำแป๊บนึงครับ โอเค รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันไม่เป็นมุมฉากนะครับขอเร็วๆเลยเปียกปูนเนี่ยจริงๆแล้วเขาตัดกันเป็นมุมฉากแน่นอนนะ อันนี้ฉากคางหมู เส้นทแยงมุมคงยาวไม่เท่ากันเนาะ นะไม่เท่ากันหรอกนะครับ นะแล้วคงไม่แบ่งครึ่งกันรูปว่าวตัดกันเป็นมุมฉากเหมือนกัน มีสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละครับนะ เห็นไหม เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันแน่นอน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็ตัดกันไม่เป็นมุมฉากนะครับ โอ้ง่ายจัง รูปสี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่ที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากและมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่ง จริงๆแล้วถ้ารูปเมื่อกี้ครูก็ได้วาดไปแล้วเนาะมันคือ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเนาะ มองให้เป็นนี่นะครับ นะครับตรงนี้แบ่งครึ่ง นะครับ โอเค ต่อครับ เรื่องวงกลมบ้างวงกลมเนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือวงกลม มีจุดศูนย์กลางแล้วก็ระยะทางที่ห่างจากจุดศูนย์กลางเนี่ยไปยังเส้นรอบวงเนี่ยมันเท่าๆกันนะครับ ซึ่งมันเท่ากันเท่ากับตัวรัศมีนะครับนะ เส้นตรงนี้เรียกเส้นรัศมี เส้นที่ลากจาก ขอบด้านหนึ่งผ่านจุดศูนย์กลางแล้วก็ไปถึงขอบอีกด้านหนึ่งอันนี้เรียกเส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่าตัว D นะครับนะ โอเคเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนะครับนะ สูตรหาเส้นรอบวง2คูณพายคูณ r โดยพายมีค่าประมาณ 3.14 หรือ 22/7 นะครับนะ พื้นที่วงกลมพาย r กำลัง2ก็คือพาย กำลัง2นี่คือการคูณกันอย่างนี้เนาะ2ตัวนะครับนะ ไปเลยดีกว่า อันนี้ครับ เขาบอกว่าครึ่งวงกลมสี่เหลี่ยม สิ่งที่ต้องหาก็คือ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือครึ่งวงกลมถูกไหมครับครึ่งวงกลมรวมกันก็คือเป็น1วงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยจะมองเป็นรูปใหญ่1รูป หรือรูปเล็ก2รูปก็ได้นะครับนะ วงกลมก่อนต้องรู้รัศมีรัศมีก็คือตรงนี้ จะรู้ได้ไหมนะ เรารู้ว่า เขาบอกสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากันนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากันแสดงว่าตรงนี้เป็น14กับ14ตรงนี้ก็กลายเป็น7กับ7ได้เลยเพราะฉะนั้นวงกลมตรงนี้รัศมี7พื้นที่ก็คือพายคือ22/7เลยครับ คูณกับ r กำลัง2หรือคูณ7คูณ7ตัดกันได้เนาะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วก็ตัดกันได้เลย22คูณ7ได้154เก็บไว้ก่อน นะครับต่อไปรูปนี้บ้าง ตรงนี้ยาว28ขาดความสูง ความสูงต้องหาตรงนี้ถูกไหมครับ เขาให้38มา ตรงนี้เรารู้ได้เลย เพราะว่ามันยาวเท่ากับ รัศมีของวงกลมเนาะมันเท่ากับ7เพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้38ลบ7เหลือ31นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น14กับ31ก็จะเท่ากับ กว้างคูณยาว31คูณ14แล้วก็ไปคูณกับ2นะครับนะ เอา14เอา2ไปคูณกับ31ได้62นะครูตั้งขอทำ62คูณ14 4 2 8 4 6 24คูณ10ใส่0ตัวหนึ่งแล้วตั้งหลัก ตั้งเอาดึงตัวตั้งลงมาได้เลยนะครับตั้งหลักตรงกัน8 6 8เอามาบวกกัน 1022 ตรงกับช้อยข้อที่1นะครับ โอเค ต่อครับ นี่ของปี65ก็คล้ายๆกัน ต้องการทาสีเป็นอย่างนี้เลย หาวงกลม1วง แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า1รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ยาว14ได้ไหมถ้าตรงนี้ยาว14ตรงนี้7ได้เลยเนาะ ถูกไหมครับนะ วงกลมก็รัศมี7แล้ว สิ่งที่ขาดอีกอันหนึ่งก็คือ เส้นตรงนี้ ว่ามันคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยเนาะ เห็นไหมครับนะ ตรงนี้ก็รัศมีก็ต้องยาวเท่ากันยาว7ยาว7ตรงนี้ก็หายไป7ด้านท้ายก็หายไป7 38ลบ14ลบอย่างนี้เลย8ลบ4เหลือ4ได้24อันนี้เราลอกข้อที่แล้วก็ได้นะครับพายคือ22ส่วน7คูณ7คูณ7ได้154เนาะ อันนี้24คูณ14ก็ต้องคูณเนาะ4 2 8 8 ละ9อันนี้เหมือนเดิม2 4 0 6 9บวก4เป็น13 2ละ3 3 3 6บวกกับ154นะครับ โอเค3 3 6ตรงนี้บวกกับ154ลงท้ายด้วย0เนาะ ถ้าเรารู้ว่าลงท้ายด้วย0ก็ไม่ต้องทำต่อก็ได้นะครับนะเพราะมีลงท้ายด้วย0ตัวเดียวนะครับ แต่จริงๆก็ทำต่อนะเผื่อเราทำผิดนะครับ อ้าวต่อไปรูปหลายเหลี่ยม มุมภายในก็ ใช้สูตร n ลบ2คูณ180นะครับเมื่อ n คือจำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมถ้า n เป็น3สามเหลี่ยมก็เอา3ลบ2คูณ180ก็ได้180นี่คือผลบวกของมุมภายในนะครับหมายความว่ามุมภายใน3มุมบวกกันนะ ได้180สี่เหลี่ยมก็360ที่รู้ไปแล้วก็คือ4ลบ2ได้2 2คูณ180ก็ได้360ห้าเหลี่ยมก็เป็น5ลบ2ได้3คูณ180เป็น540นะครับ จะหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม สมมติว่ารูปหลายเหลี่ยมเป็นลักษณะอย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอาแต่ละเส้นเนี่ย สมมติมันตรงนะครับเอามาบวกกันเอา1บวก2บวก เอาบวกให้ครบรอบนะ บวกตรงนี้1บวก2ตรงนี้บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10บวก11บวก12ก็ต้องหาความยาว12ชิ้นเลยนะครับนะถ้าจะหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมเนี่ยเราอาจจะแบ่งพื้นที่นั้นออกเป็นรูป เหลี่ยมที่เราคำนวณได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยม2อันนะครับนะ โอเค ไปเลยครับ มาดูโจทย์นะครับนะ อ้าวถ้ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากแล้วรูป หลายเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตรเอาแบบเร็วๆเลยนะ ตรงเนี้ยถ้าคุณตั้งบอกโอ้ยค่อยๆมาหามาบวกกัน หาไม่เจอหรอกนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละอันเท่าไหร่นะอันนี้คุณตั้งให้เป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นแนวนอนก่อนชิ้นที่3แต่ครูตั้งจะรู้ว่าชิ้นที่1บวกชิ้นที่2บวกชิ้นที่3มันเท่ากับอะไรครับ มันเท่ากับ20ถูกไหมเห็นไหมชิ้นที่1ก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยไล่ออกมาชิ้นที่2ก็อยู่ตรงนี้ ชิ้นที่3ก็อยู่ตรงนี้ มันเท่ากับ20เลย ด้วยหลักการเดียวกัน ชิ้นที่4ชิ้นที่5หมายถึงแนวตั้งนะครับ แล้วก็ชิ้นที่6ก็เท่ากับต้องเท่ากับ15ถูกไหมครับ นะครับเราได้ความยาวทั้งหมดแล้ว ก็คือจริงๆแล้วตรงนี้ก็เสมือนว่าเขาต่อรูปมาเป็นอย่างนี้เลยก็ยังได้ นะก็คือ ตรงนี้15นะครับสีน้ำเงิน15สีแดงตรงนี้20ก็เป็น15บวก15บวก20บวก20นี่ครบรอบรูปแล้ว ได้70นะข้อต่อไปข้อนี้ก็คล้ายๆกันทำเร็วๆได้เลยนะ เส้นนี้ ยาว15เพราะ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้มันบวกกันได้15และเส้นนี้ ยาว10ตรงนี้ตรงนี้บวกกันได้10เราก็คิดเฉพาะ พวกนี้บวกกันได้เลย เนาะ15บวก15บวก10บวก10ได้50ไหมครับนะจริงๆมันไม่ได้หารูปนี้นะก็หารูปเดิมนี่แหละแต่ว่า ความยาวมันเท่ากัน เท่ากับเอาตรงนี้มาบวกกันถูกไหมครับนะเนี่ยชิ้นนี้บวกชิ้นนี้บวกชิ้นนี้ได้10แล้วก็ชิ้นแนวนอนบวกกัน3ชิ้นก็ได้15นะครับ ไปต่อครับ3มิตินะครับ จริงๆถ้าเป็นรูป3มิติที่เป็น หน้าตัดเหมือนกันเนี่ยเราจะรู้ว่า มีที่พอหาพื้นที่ปริมาตรได้ก็คือนี่เป็นปริซึมก็พื้นที่ฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับไปคูณกับความยาวของมันหรือความสูงนะครับหรือจะเป็นปริซึมที่หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับรูปอื่นๆก็ได้นะรูป ทรงกระบอกก็เป็นวงกลมนะครับนะหรือรูปเหลี่ยมที่เป็นอย่างเงี้ยบางทีเป็นตัว L ก็วาดไม่ค่อยนะครับก็หาพื้นที่ตัว L นี่แหละ แล้วคูณด้วยความลึกความสูงของมันนะครับ เท่านี้เอง อ้าวดูโจทย์นะครับนะ ข้อนี้ภาชนะรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาดดังรูปถ้าเทน้ำลงในตรงเนี้ย ระดับน้ำจะต่ำกว่าปากภาชนะเท่าไหร่นึกภาพว่าถ้าเราเทน้ำลงไป มันก็น่าจะ มีน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่คุณลองวาดก่อนนะ ถูกไหมมีน้ำสูงขึ้นตรงนี้สิ่งที่เขาจะหาคือ ตรงเนี้ยนะตรงนี้พวกนี้เป็นน้ำหมด นะน้ำมันเข้าไปหมดแล้ว ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ที่ระดับน้ำมันต่ำกว่า นะครับนะ แต่เราต้องดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าบางทีมันอาจจะต่ำลงมาถึงตรงนี้เราก็ต้องดูหน้าตัดว่าเป็นอะไรยังไงนะครับนะ น้ำมันจะมาเติมแค่ตรงนี้ก็ได้ นะครับที่ต่ำกว่าก็ต้องคิดหลายๆอย่างอ่ะ ลองดูก่อนถ้าครูจะหาปริมาตรของอันนี้ ของรูปนี้ นี่คือเป็นเหมือนตัว C ที่หนาเท่าๆกันถูกไหมครับนะ เพราะฉะนั้นเราหาพื้นที่ของตัว C ก่อนเอาพื้นที่ของตัว C แล้วไปคูณกับความหนาของมันก็คือคูณกับ10นะครับนะพื้นที่ตัว C ครูขอเริ่มใหม่ ขอลบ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  พื้นที่ตัว C ก็คือ จะแบ่งยังไงก็ได้แบ่งอย่างนี้ เส้นนี้25เส้นนี้เท่าไหร่รู้ไหม มัน30ตรงนี้10ตรงนี้10ตรงนี้ก็10นะครับ25คูณ10ตรงนี้ได้250เลย นะครับนะ แล้วคูณกับความลึกของเขาความลึกของเขาคือเส้นนี้ มัน10ทุกเส้นอยู่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เลยปริมาตรตรงนี้ก็เลยเป็น2ขอเขียน ทั้งหมดก็คือ25ครับคูณ10คูณ10ได้2,500นะครับรูปนี้ เราเห็นไหม10ปึ๊บ เรารู้ตรงนี้15ตรงนี้ก็10นี้10คูณ10คูณ10ได้ 1,000 เนาะ แล้วก็ตรงนี้10คูณ15อ๋อโทษทีต้องคูณกับด้านยาวของเขาคือ25นะครับ10คูณกับ25 แล้วก็คูณ 10 ก็ได้ 2,500 เหมือนกัน เรามาบวกกันปริมาตรนี้ได้ 2,500 บวก 2,500 5,000 ได้ 6,000 โอเค 6,000 เพราะฉะนั้นเทออกมาเนี่ยมันก็คงจะ รองรับได้เต็มๆนั่นแหละนะครับนะ แล้วก็ต้องมาดูซิว่าไอ้ปริมาตรที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่ 4750 ลบกัน นะ1250เลย นะครับ1250เนี่ยก็น่าจะประมาณตรงนี้แหละเพราะอันนี้มันคือ 2,500 ถูกไหมครับนะ ขอเปลี่ยนรูปแล้วกัน ปืด นะพอตั้งแต่งนิดนึง เมื่อกี้ เรารู้ว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย เราทำมาแล้ว25ถูกไหมครับ ถ้าเขาเทน้ำมามันก็คงอยู่แถวๆก้อนนี้แหละเพราะว่ามัน ไอ้พื้นที่ว่างที่มันว่างอยู่อะ มันว่างอยู่ 2,500 เพิ่งเขียน มันว่างอยู่ 1,250 ถูกไหมครับนะไอ้ชิ้นที่ว่างเนี่ยอ่ะดูชิ้นนี้คู่กัน เนี่ยปริมาตรเขาเนี่ย 1,250 นะครับเขาเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องหา เท่าไหร่นะ แล้วเรารู้ว่า เรามองเป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่ฐานคูณสูงก็ได้ตรงนี้ยาว ด้านยาวนะครับยาว25ด้านกว้างตรงนี้นะกว้างคูณยาวได้10ถูกไหมครับนะ แล้วกล่องนี้จะยาวเท่าไหร่ซึ่งมันทำให้พื้นที่เป็น 1,250 ก็25คูณ10แล้วก็คูณอะไรเพราะตรงนี้เรามองพื้นที่ฐานเป็น ระนาบตรงนี้แล้วนะครับ25คูณ10ได้250ละคูณกับอะไรสักอย่างให้เป็นตัวแปร x ก็ได้เท่ากับ 1,250 250คูณ x ได้ 1,250 คูณอยู่ย้ายไปหารได้เลยครับ 1,250 หาร 250 25 5 125 นะตัดได้ตัดไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ x เท่ากับ5อันนี้เป็นข้อสอบ ข้อเป็นตอบเป็นตัวเลขก็ต้องฝนเป็น0 0 5นะครับ ไปต่อครับ คล้ายๆกัน เทมาก็คงประมาณนี้แหละ นะโจทย์อันเดียวกันเลย นะ แต่เราก็ต้องเช็คสักนิดนึงว่าเอ๊ะมันจะเป็นประมาณนี้จริงหรือเปล่านะครับ นะ ดูปริมาตรทรงใหญ่ก่อน ทรงใหญ่ปริมาตรเท่าไหร่นะ หาด้วยหลักการเดียวกันเอาพื้นที่ฐาน ไปคูณกับความลึกความสูงพื้นที่ฐานก็เป็นรูปตัว C นั่นแหละ อ่ะแบ่งตรงนี้ ตรงนี้คือ25คูณ ตรงนี้เขายาว12เส้นนี้ยาว12ที่นี้ยาว20เพราะอันนี้เป็น8แล้วก็คูณความลึกก็คือ15นะครับ ส่วนชิ้นนี้ เป็น7คูณ12แล้วก็คูณ15ส่วนชิ้นนี้เป็น10คูณ12แล้วก็คูณ15ปริมาตรมาได้อย่างนี้7คูณ12คูณ15บวกกับ10คูณ12คูณ15แล้วก็25คูณ8คูณ15นะครับค่อยๆทำไปกัน อึ๊บ15 12นี่ครูลองคูณก่อนเลย15 2 30 150 180ตรงนี้ได้180คูณ7ครับ7 8 56ทด5 7 1 7ทด5เป็น12 1260อันนี้คูณกันเมื่อกี้ได้180มาแล้วถูกไหมครับคูณ10ได้1800เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้25คูณ8 25คูณ8มันได้200เลย200คูณ15 15คูณ200ได้ 3,000 เลยนะ โอเคเหลือเฟือนะครับเอามาบวกกันก็ ใส่0 6 2บวก8เป็น10ใส่0ทด1 1บวก1เป็น2ทด1บวก1เป็น2ทด1เป็น3เป็น6 6,060แล้วก็ เขาเทไป 5,560 เราก็ต้องดูว่ามันขาดเท่าไหร่6060ลบ5550 6ยืมไป510นะครับ510หายังไงขอเปลี่ยนรูปขอเพิ่มรูปนิดนึง510ก็คือ ที่เมื่อกี้เราวาดรูปน่าจะอยู่แถวๆนี้อ่ะ โจทย์เราคือ510มันก็คือ ชิ้นนี้ กับชิ้นนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ด้วยส่วนสูงส่วนเดียวกัน จะเป็น x เหมือนกันก็ได้ครับ เรามอง2ชิ้นเป็นชิ้นติดกันเลยแล้วทำส่วนสูงรอบเดียวกันก็ได้นะครับพื้นที่ฐานชิ้นแรกก่อน ตรงนี้เป็น 15แล้วก็ด้านนี้ยาว10นะครับตรงนี้คือ 15คูณ10คูณ x นะครับ แล้วก็อันนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย7นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง15เหมือนกัน15คูณ7คูณ x รวมกันได้เท่ากับ510นะครับ อันนี้เราทำช้าๆก็เป็น 150x 15คูณ7 7 5 35ทด3 105x ไอ้ตรงนี้บวกกัน เวลาตัวแปรอย่างเงี้ยบวกกันนะครับ ให้นึกภาพว่า อ่ะถ้าครูขอทวน 5x บวก 3x ให้เหมือน5บาท เหมือนถ้าเราอ่าน x ว่าบาท 5บาทบวก3บาทก็ได้8บาท ก็คือ 8x อันนี้ก็เหมือนกัน 150x บวก 105x ก็บวกไปเลย ได้ 255x นะครับ 255x เท่ากับ 510 นะครับ ย้ายไปหาร x ก็เท่ากับ 510 หารด้วย 255 นะ ตัดกันนะ เช็คนิดนึง255คูณ2 5 2 10ทด1 5 2 10ทด1กลายเป็น11โอเค นะครับ ก็เท่ากับ2นะข้อนี้ต้องฝนเป็น0 0 2นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ รูปเรขาคณิตก็มีเท่านี้ จบเรื่องที่3แล้วเหลืออีก2เรื่อง ลุย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ